โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องย้อน หนีจากเมืองอุบลได้มาตั้ง บ้านใหม่หนีจากความแห้งแล้งมาพี่กะสุมเย็น ได้เฮ็ดนาเขาเหลือเราสุมเขาเก่าที่เหลือเกียนบ่เคยเอาไปขายทุนมอนสะอ่อนบ่ ฟังประวัติความเป็นมาแม่นไผ่เนี่ยพาตั้งบ้านแต่เปิงหลัง พอหูยานขอน้ำเลือนพอย่อย่อพอหูแม่นเรื่องหลัง ได้ขนขัวพากันย้ายหนีความตายจากดอนม่วง หนอจังได้มาตั้งบ้านโน้นนี่อยู่ป่าแดง ได้เอาน้ำนองน้ำมีดินแดงเลียบต่อฟัง จึงเอินนองฟังแดงพร้อมทั้งมีต้นไม้สามอ้วมอยู่ฟังนอง เป็นกกแดงใบเขียวกลมสักกุณามาสูมเสียงห้อง กว้างสนั่น เดือนสี่มา เสียงแมงเอจักกะจันเสียงน้องนั้นสนั่นกว้างจนหูเออบ่ได้ยินเนี่ย พอใหญ่สมมานี่นบได้ผาหมูตั้งบ้านมีเท่าลาดเท่าเคพวกพ่อใหญ่กุลีหลอกพ่อใหญ่คำจันทานดเพิ่นกามาแต่ปังนั้น มาไหลขัวไหลเท่าบ่อาจพันละนาเถิง เพราะมันเยินบดไปต่อเว้าแต่พอ หูส่วนปลายต้นเว้าสู่ฟัง ผู้ยืนยันประวัตินี้สื่อนาลงมานี้ได้รับการแต่งตั้ง เป็นผู้ช่วยกำนันศรี ได้ปัดสุมอำเภอจังได้เป็นผู้ไปคน นายอำเภอสมัยนั้นซื้อโกมลบุญสูงเพชรกับอาจารย์สมเจตปานเจลานี้เพิ่นอยากคู่เรื่องเข้าประวัติมีแต่ละบ้านก็เลยคนจนพบเห็น วันปีเดือนที่ได้ตั้งเป็นปีขานเสวยลึกพญาเสืออยู่เฝ้าเฮานี่ได้เพิ่งเสือ ในพศสองพันสี่ร้อย สี่สิบห้าจนมาถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกปีได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปีแต่เพิ่นได้ตั้งบ้านจากนั้นแทง แม่ สำไร จากนั้นแทง แม่นสำไร โอ้ยเน่น โอ้ยนอ โอ้ย ละนาง เลี้ยวซื้อเดืองไก่คนก็เลยลังเขาทั้งสูงย่างฟ้าแดดพวกพ่อใหญ่จานคู่พ่อกับพวกพ่อใหญ่โอมาแต่กำ เมืองกสินกะใสเพิ่นได้ย้ายเข้ามาอยู่ มาตั้งบ้านอยู่ทิศใต้ทั้งทรงป่าสะแบง เอิ้นว่าฟังแดงน้อยพวกพ่อใหญ่จานคู่พ่อได้มาตั้ง บ้านใส่พวกนี้ได้แยกย้ายไปนากะส่วนลาย เท่าจันสีไปตั้งบ้าน อยู่ดอนตาลตั้งเป็นแจง พ่อของพวกสร้างเลียนไปตั้งบ้านอยู่หันเป็นสายเสื้อนั้นเผาเดียว เที่ยวไปมาหายืดเที่ยวหากันบ่ได้ขาดบรรทลาดบันดอนตาลฟังแดงนี่สมว่าเป็นพี่น้องใส่ใส่แม่นแห่เดียว บุญพระเวทบุญบังไฟพากันฟ้อนฮักแพงกันเด้อพวกน้องพี่ สิ้นตอนหน้าป่าตอนแพง ให้แบ่งพี่น้อแบ่งน้องอย่าห่วงกลาง ให้ แบ่งปัน อย่าห่วงกลาง ให้แบ่งปัน ไว้ได้น้อง โอ้ยน้องโอ้ยละนาม